เจ้ามหาชีวิตแห่งลาว ได้ให้เก็บกลองใบแรกไว้เพื่อให้ใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเหตุเมื่อมีศัตรูมารุกรานราวีที่นครเวียงจันทร์นั้น เพราะกลองใบนี้เมื่อตีแล้วจะมีเสียงดังมาก และดังไปจนถึงเมืองบาดาล เป็นสัญญาณให้พญานาคนำไพร่พลขึ้นมาช่วยรบจนข้าศึกพ่ายแพ้ทุกครั้ง กลองใหญ่ใบนี้ชาวลาวหวงแหนมากครับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม บ้านหมากแข้ง เป็นหมู่บ้านร้างมานาน และหมู่บ้านนี้ก็มีต้นหมากแข้งหรือมะเขือพวงต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 40 เซนติเมตร และหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีตำนานเล่าขานมาว่า วังของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันครับ หันหน้าทางทิศเหนือ หน้าวังด้านซ้ายมือมีต้นโพใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีได้อนุรักษ์เอาไว้ ด้านตรงข้ามของวังเสด็จในกรม มีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดเก่า ต่อมาจึงตั้งชื่อว่าวัดมัชฌิมาวาส บริเวณวัดมีลักษณะเป็นโนน ชาวบ้านเรียกว่า โนนหมากแข้ง มีเจดีย์ศิลาแลง สันฐานคล้ายกรงนกเขา ตั้งอยู่บนโนนแห่งนั้นเป็นเจดีย์ คล่อมตอหมากแข้งใหญ่เอาไว้ ตำนานยังกล่าวไว้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยมีต้นหมากแข้งขนาดใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เจ้ามหาชีวิตแห่งล้านช้างล่มขาว ได้ให้ทหารมาโค่นไปทำกลองใหญ่ได้ถึง3ใบ เจ้ามหาชีวิตให้เก็บกลอง1ใบไว้ เพื่อใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเหตุ เมื่อมีศัตรูมารุกรานราวีที่เมืองศรีสัตนาคเวียงจันทร์ กลองใหญ่ใบที่2ได้สั่งให้นำไปไว้ที่เมืองหลวงพระบาง ส่วนใบที่3นั้นมีขนาดเล็กกว่า2ใบแรก เจ้ามหาชีวิตแห่งอาณาจักรล้านช้าง ให้ทหารนำไปไว้ที่วัดเก่าตั้งอยู่ริมหนองบัว มีชื่อเรียกว่าวัดหนองบัว เมื่อได้กลองมาจากเจ้ามหาชีวิตแห่งลาว จึงได้ตั้งชื่อใหม่ว่าวัดหนองบัวกลอง เมื่อกลองหายไปชาวบ้านจึงเรียกชื่อว่า วัดหนองบัว แต่ปัจจุบันได้ตั้งชื่อว่าวัดอาจสุรวิหารครับ มีตำนานเล่าแยกแยะออกมาอีกว่า สาเหตุที่เจ้ามหาชีวิตแห่งลาว ได้ให้เก็บกลองใบแรกไว้เพื่อให้ใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเหตุเมื่อมีศัตรูมารุกรานราวีที่นครเวียงจันทร์นั้น เพราะกลองใบนี้เมื่อตีแล้วจะมีเสียงดังมาก และดังไปจนถึงเมืองบาดาลเป็นสัญญาณให้พญานาคนำไพร่พลขึ้นมาช่วยรบจนข้าศึกพ่ายแพ้ทุกครั้ง กลองใหญ่ใบนี้ชาวลาวหวงแหนมากครับ ต้องจัดทหารเข้าเวรยามรักษาอย่างเข้มแข็ง ไม่ยอมให้ผู้คนเข้าไปใกล้ เพราะเกรงว่าจะถูกขโมยไป ต่อมาก็ได้ มีคนปัญญาดีเกิดขึ้นในแผ่นดินสยาม นามว่าเสียงเมี่ยงครับ ตามตำนานนิทานพื้นบ้านของอีสานหรือศรีธนญชัย คนปัญญาไวแห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ เมื่อกองทัพไทยยกพลไปตีเมืองเวียงจันทร์ ก็พ่ายแพ้ทุกครั้งเพราะนาคขึ้นมาช่วยเสียงเมี่ยง คนปัญญาดีจึงได้อาสาไปหลอกให้เจ้ามหาชีวิตเอากลองไปทำลายครับ ไม่เช่นนั้นบ้านเมืองจะเกิดเหตุเพศภัยร้าย เจ้าลาวหลงเชื่อ สั่งให้ทหารนำเอากลองไปทำลายทิ้ง จากนั้นเสียงเมี่ยงครับจึงได้ส่งสัญญาณให้กองทัพเข้าตีเมือง และยึดได้ในที่สุด เมื่อยึดได้แล้วเสียงเมี่ยง จึงได้ ช่างฝีมือดีจัดการปิดรูพญานาคเอาไว้ และสถานที่ตรงนั้นก็คือพระธาตุหลวง ที่ก่อสร้างด้วยศิลปกรรมล้านช้างอันงดงามในปัจจุบันครับ ครับ หันมาว่าเรื่องต้นหมากแข้งใหญ่กันต่อไปครับเมื่อถูกตัดไปแล้วก็คงเหลือแต่ตอ จะใหญ่หรือไม่ขนาด ไหนนะครับพระภิกษุ8รูปขึ้นนั่งฉันจังหันได้อย่างสบาย นี่คือการเล่าสืบทอดต่อกันมา แต่คิดว่าพระภิกษุ8รูปคงไม่ได้ขึ้นนั่งฉันอาหารอยู่บนตอหมากแข้งแน่นอนครับ คงนั่งล้อมวงฉัน รอบตอหมากแข้งเห็นจะได้ครับ ต้นหมากแข้งจะโตขนาดไหนก็ลองหันไปฟังท่านเจ้าคุณปู่พระเทพวิสุทธาจารย์ หรือหลวงปู่ดีเนอะ เจ้าอาวาสรูปที่3วัดมัชฌิมวาส พระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เคยพูดไว้ว่าที่โนนหมากแข้งแห่งนี้มีต้นหมากแข้งขนาดเล็กอยู่มากมาย แต่มีต้นใหญ่เท่าต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งแต่ต้นไม่สูงมากครับ เป็นพุ่มกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไป ประมาณปีพุทธศักราช 2442 ก็มีแพะซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนมาก ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ ผู้ปกครองมณฑลลาวพวนอุดรธานี เข้าไปกัดกินกิ่งก้านต้นหมากแข้งนะครับจนตายและสูญพันธุ์ไป หลวงปู่เนอะเข้าใจว่า ต้นหมากแข้งต้นนี้คงเป็นลูกหลานของต้นหมากแข้ง ที่เจ้ามหาชีวิตแห่งอาณาจักรล้านช้างร่มขาว ตัดเอาไปทำกองเพลก็ได้ ส่วนเจดีย์ศิลาแลงนั้นตั้งอยู่ตรงกลางอุโบสถในปัจจุบันครับ ในส่วนของวัดมัชฌิมวาสนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งชาวบ้านนิยมเรียกว่า วัดเดิมหรือวัดเก่า ในวิหารเล็กๆภายในวัดมีพระพุทธรูปหินสีขาวปางนาคปลกประดิษฐานอยู่ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อนาคครับ วัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงก่อนจะมาเป็นวัดมัชฌิมวาสนั้นเป็นวัดร้างมาก่อน ชื่อว่าวัดโนนหมากแข้ง แต่หลักฐานที่พบให้ทราบได้ว่าเป็นวัดร้างนั้น ก็มีอยู่สองอย่างคือเจดีย์ศิลาแลงตั้งอยู่ที่โนน ประชาชนเล่าสืบกันมาว่าเจดีย์นั้นครอบหรือคร่อมต่อหมากแข้งขนาดใหญ่ และมีพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปลก ปัจจุบันคือหลวงพ่อนาคครับอยู่ภายในเจดีย์ ปัจจุบันพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปลกก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่หน้าพระอุโบสถให้ชาวอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียง ได้สักการะบูชากันมาจนทุกวันนี้ครับ และ กลายเป็นพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ คู่วัดมัชฌิมวาสตลอดมา วัดมัชฌิมวาสเดิมชื่อวัดโนนหมากแข้งโดยได้รับพระราชทาน บรมราชานุญาตสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 ตั้งอยู่ในตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี ตั้งอยู่บนเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 1 งาน มีถนนล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน คือทิศตะวันออกติดกับถนนหมากแข้ง และถนนดุษฎี ด้านทิศใต้ติดกับถนนวัฒนา ด้านทิศเหนือ ติดกับถนนโพนพิสัย อยู่ใกล้กับสถานที่ราชการหลายแห่งคือ ใกล้ศาลจังหวัดอุดรธานีโดยห่างจากศาลจังหวัดอุดรธานีเพียง 40 เมตรเท่านั้น ใกล้กับสถานีกาชาดที่ 9 และสาธารณสุขจังหวัด ประมาณ 30 เมตร ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ 120 เมตร ด้านหลังติดกับโรงเรียนเทคนิคอุดรธานี โดยห่างกันเพียง 30 เมตร ห่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองอุดรธานีประมาณ 250 เมตร และตั้งอยู่ในย่านกลางของคุ้มต่างๆ คือ คุ้มบ้านห้วย คุ้มบ้านโนน คุ้มหมากแข้ง คุ้มทุ่งสว่าง และคุ้มบ้านคอกวัว พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม สมัยดำรงตำแหน่งเป็นข้าหลวงใหญ่ผู้สำเร็จราชการหัวเมืองลาวพวน ได้ทรงสร้างวัดโนนหมากแข้ง ที่เคยเป็นวัดร้างครับ แล้วมีภิกษุจำพรรษาอีกครั้ง เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดมัชฌิมวาส เมื่อราวพุทธศักราช 2436 พร้อมกับการสร้างเมืองอุดรธานีขึ้น วัดมัชฌิมวาสจึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัด ที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานี จนตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงพ่อนาคเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานี พบในวัดร้างโบราณที่บ้านโนนหมากแข้ง ชาวบ้านเดือหมากแข้งและละแวกใกล้เคียงจัดให้มีงาน ส่งน้ำในเทศกาลสงกรานต์ครับ และงานบุญบั้งไฟเป็นประเพณีสืบมา ในรัชกาลที่ 5 พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ข้าหลวง ต่างพระองค์สำเร็จราชการมณฑลฝ่ายเหนือ โปรดให้สร้างวัดชิมาวาสขึ้นที่บริเวณวัดร้างนี้ แล้วอัญเชิญหลวงพ่อนาคประดิษฐานเป็นพระประธาน ในพระอุโบสถ ได้รับพระราชทานวิสุงคาสีมาเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2437 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2494 พระเทพวิสุทธาจารย์ เจ้าอาวาสได้ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใหม่พร้อมกับบูรณะหลวงพ่อนาค โดยหุ้มพระพุทธรูปองค์เก่าไว้ภายในหลวงพ่อนาค เป็นพระพุทธรูปปางนาคปลก ทำจากหินขาวเป็นท่อนนำมาประกอบกันเป็นองค์พระประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถครับ ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เดิมหลวงพ่อนาคประดิษฐานอยู่ที่วัดร้าง บ้านโนนหมากแข้ง ชาวบ้านเดือหมากแข้งและบ้านใกล้เคียงนับถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ จึงได้พร้อมใจกันปลูกศาลาขนาดเล็ก มุงด้วยหญ้าคาเป็นที่ประดิษฐานที่มีการ ทำบุญส่งน้ำในเทศกาลสงกรานต์ครับ และทำบุญบั้งไฟบูชาเป็นประจำทุกปี ต่อมาเมื่อนายพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทรงสร้างวัดมัชฌิมวาสขึ้น ที่วัดร้างโนนหมากแข้งนี้ จึงทรงให้สร้างอุโบสถขึ้นที่โนนหมากแข้ง แล้วอาราธนาพระพุทธรูปปางนาคปรกหินขาว ดังกล่าวมาประดิษฐานเป็นประธานในอุโบสถนั้น ต่อมาทางวัดได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2494 จึงได้รื้อพระอุโบสถหลังเก่าและอาราธนาหลวงพ่อนาค ไปประดิษฐานไว้ที่หน้ามุขด้านหน้าพระอุโบสถ และได้มีการก่อสร้างพระพุทธรูปหุ้มองค์เดิมไว้ ประชาชนถือว่าเป็นพระพุทธรูปมิ่งเมืองอุดรธานี เพราะมีประจำอยู่ที่โนนหมากแข้งก่อนสร้างเมืองอุดรธานี ทางวัดชิมาวาสถือเอาหลวงพ่อนาคเป็นสัญลักษณ์ของวัด และตราประจำวัดจะมีรูปพญานาคปรกอยู่ตรงกลางหลวงพ่อนาค วัดมัชฌิมวาสหลวงพ่อนาคองค์เดิมเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกทำจากหินสีขาว หลังจากบูรณะแล้วชาวอุดรที่เคารพศรัทธาสามารถนำทองคำเปลว ปิดถวายเพื่อเป็นการสักการะบูชาได้สะดวกขึ้น หลวงพ่อนาคเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกวัสดุหินขาว พอกปูนทับองค์เดิมขนาดหน้าตักกว้าง104 เซนติเมตรสูง260 เซนติเมตร เฉพาะองค์พระสูง149 เซนติเมตร ศิลปะรัตนโกสินทร์นับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานี ประดิษฐานที่มุขด้านหน้าอุโบสถครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ